การหาจุดโฟกัสสมการไดเรกตริกซ์ของสมการพาราโบลา ข้อ 1 y กำลังสองบวก 24x เท่ากับ 0 ก็คือทำสมการให้อยู่ในรูปสูตร โดยการย้ายบวก 24x มาด้านขวามือเป็นลบ 24x ซึ่งอยู่ในรูปสมการพาราโบลาแล้ว ซึ่งเป็นกราฟตะแคงซ้าย จากนั้นก็คือหาค่า c โดยใช้สูตร c เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของลบ 4c ส่วน 4 ลบ 4c ก็คือลบ 24 ถอดค่าสมบูรณ์ก็ได้ 24 ส่วน 4 ก็คือ 6 จุดโฟกัสคือลบ 6 0 สมการไดเรกตริกซ์คือ x เท่ากับ 6 ข้อ 2 x กำลังสองลบ 8y เท่ากับ 0 ย้ายลบ 8y มาเป็นบวก 8y ซึ่งอยู่ในรูปสูตรพาราโบลา เป็นกราฟหงาย จากนั้นหาค่า c ซึ่งเท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ 8 ส่วน 4 ซึ่งเท่ากับ 2 จะได้จุดโฟกัสกราฟหงายขึ้นไปข้างบนเป็น x เป็น 0 y เป็น 2 สมการไดเรกตริกซ์ลงข้างล่างเป็น y เท่ากับลบ 2